เปิดโพสต์ไมค์ พิชญรัตน์หลังจบมหากาพย์แย่งลูกคอมเมนต์มาเต็มๆ ไมค์ พิชญรัตน์ นิธิไพศาลกูล มีความเคลื่อนไหวโพสต์ภาพคู่น้องแม็กเวลลูกชายพร้อมแคปชั่นระบุว่า วันนี้ผมได้สิทธิ์ความเป็นพ่อโดยชอบด้วยกฎหมายแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เราสองคนพ่อลูกเสมอมา ภายหลังการไกล่เกลี่ยรอบ3กับซาร่า คาซิงกินี ได้บทสรุปลงตัว เจ้าตัวสามารถจดทะเบียนรับรองลูกโดยถูกต้องตามกฎหมาย และให้ทั้งสองฝ่ายปกครองบุตรร่วมกัน โดยมีแฟนๆเข้ามาแสดงความยินดีและส่งกำลังใจให้หนุ่มไมค์ต่อโพสต์ดังกล่าวนี้กันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น ยินดีด้วยนะคะ ดีใจด้วยครับไมค์ ยินดีด้วยนะคะ สู้ๆนะ และอื่นๆอีกมากมาย